กราบสบายดี กราบสวัสดี FC ทุกท่าน หมดสุหม่องสุบ่อน ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศจ้า มื้อนี้ก็ข้ามแม่น้ำโขงนี่แหละจ้าพี่น้อง กะก่อนอื่นกะสิมาเว้า มาข่าวบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งเนาะ ได้อันรับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธา อยากบริจาค อยากมาสมทบทุนสร้างศาลาโรงธรรม ก็ติดต่อมาทางสาวเมย์ได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเมย์ก็ได้รับเงินจาก FC จากนครพนมเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ช่วยเข้ามาใน เป็นเงินอยู่ 2,200 บาทเนาะทุกคน มื้อนี้สาวเมย์ก็ได้ข้ามเมือเนาะ ข้ามเมือ เพื่อสิไปมอบเงินในจำนวน 2,200 บาทให้ทางวัดเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวรายละเอียดจั่งใดก็สาวเมย์จั่งสิอ่านสู่ฟังเนาะ ว่ามีผู้ใดแหน่เนาะพี่น้อง ศรัทธามาจากสายบุญของอ้ายลูฟี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้บุญค้ำนำสู่ ให้เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปรอรับเบิ่งรับชม ตอนนี้กำลังนั่งเรือกลับพี่น้องเอ๋ย นั่งเรือกลับ นั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเมย์สิไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ ไปพบไปพ้อกันอยู่บ้านเลยเนาะพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แม่นเวลาเดิม เวลาเดิมเด้อพี่น้อง ตอนนี้ตอนบ่ายๆ เนาะพี่น้อง บ่าย บรรยากาศ ตอนนี้ฮอดเคิ่งกลางของแม่น้ำโขงแล้วเนาะพี่น้อง นั่งเรือหางยาวกลับประเทศลาวเฮา เมือร่วมทำบุญเนาะพี่น้อง สาวเมย์ก็มีเกียรติเนาะ มีเกียรติที่ได้เป็นสะพานบุญให้สายบุญทุกๆ คนเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นบริจาคเข้ามา กะสาวเมย์ก็ยินดีต้อนรับที่เป็นสะพานบุญให้ทุกคนเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากทำบุญทำทาน เฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเด้อพี่น้อง บริจาคเข้ามาสมทบทุนสร้างศาลาโรงธรรมเด้อพี่น้อง ทางวัดบ้านศรีสว่างใต้ เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง ขอเรียนเชิญได้ บรรดาสายบุญทั้งหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่อทางสาวเมย์มาเนาะพี่น้อง ชื่อเฟซบุ๊กสาวเมย์เด้อพี่น้อง เมย์ พางแก้วมณี เป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ ດຽວໄປພົບໄປພໍ້ກັນຢູ່ທາງບ້ານເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິຮອດຝັ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຮອດກາງໂຂງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນໝອກສະຫຼົວໆເດີພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດ. ຮອດຝັ່ງແລ້ວຈ້າ ຮອດຝັ່ງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ມື້ແລກພີ່ນ້ອງ ເປັນດອນເປັນເກາະເປັນດອນຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນທີ່ເຮົາເຄີຍ ເວລານ້ຳຂຶ້ນຫຼາຍໆນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄດ້ຂັບເຮືອຜ່ານນະ.
ໂອ້
ເປັນດອນຢູ່ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ດອນກົກໄມ້ຕົກກົກຕອກ. ໂອ້ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເປັນຕາເຢັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າມາທີ່ເດີມ ຮອດແລ້ວນະທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຂາສັ່ນ. <laughs> ຈັງ ຈັງ ຈັງຕັ້ງແຕ່ນັ່ງພຸ້ນ.
ລົງໝົດນະປາ ບັດນີ້ມັນຕື່ນແນ່ ຮອດບໍ່ຄຸ້ງ <laughs> ສາມາດ ຖ້າ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາສວນແມ່ໃຫຍ່ນາເດີ ມາເກັບໝາກເລັ່ນ.
ກາບສະບາຍດີ
ເກັບທັງຂໍຊື້
ມາຮອດບ້ານເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມາຮອດ
ໂນນຫີນແຫ່
ມາຮອດບ້ານເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ມາຫາຊື້ຜັກ ເກັບຜັກເດີພີ່ນ້ອງ ເກັບອັນມະເຂືອເທດ ເອົາໄປໃສ່ອາຫານການກິນຢູ່ໃນງານບຸນຢູ່ວັດສາວເມເອງເດີພີ່ນ້ອງ ບ້ານສີສະຫວ່າງໃຕ້ ເມືອງໄຊພູທອງ.
ตอนนี้ก็มาเก็บมะเขือเทศ หรือว่าหมากเล่นนะเองนะทุกคน
จ้างว่าแล้วถูกนะเฮ้ย ถูกนะเจ้าสิว่านะ เฮาน่ะไปผ่าตัดมาก็แม่นในเฮือนเฮาก็บ่คิดได้
เพิ่นปลูกหลายอย่างเด้อพี่น้อง หมักพริกหมักพายมีเมิดนี่
เอาปีนี้เฮาไปผ่าตัด
หมักอันผักทองก็มีนะทุกคนหรือว่าหมักอึนะเอง เก็บมะเขือเทศเพิ่นจะแม่นเพิ่นดุพี่น้องเอ้ย ปลูกมะเขือเทศก็เต็มที่เต็มแดน
แหน่เขาเจ้าอาจจะว่าปล่อยวางแหน่
ไม่ใหญ่เฮาจักเช้า
มะเขือก็มี
มันถือโคตรบ่
มะเขือก็มี
เออเอาทำได้ก็เอาของขายค่อยขายโลหนึ่งก็10,000เก็บทำได้ก็เก็บโล
เออ
โลปลายก็3 โลก็เอาก็สิ
แถมให้เราแม่ใหญ่
แน่พี่น้องเจ้าของสวนเพิ่นก็สิเทิงรถเทิงแถมพี่น้องเอ้ย
ทำบุญเด้อแม่ใหญ่
ทำบุญนั่นแล้วก็เห็น
พุ่นน่ะ
น้าใจก็กะเอาไปบุญน้าใจก็กะเอาไปอยู่ก็ดีบุญทำบุญสู่ตัวนั่นแหละ
โอ้ยให้บุญค้ำนำสู้ให้เฮงรวยๆเด้อยายเด้อ
สาธุปักกุมกินเย็นเนาะ
โดย
หาเก็บเอาโลด
บ่พี่ก้าวนะเฮ้ยจัก10,000ก็ได้ตำ
เก็บเอาโลดเก็บเอาโลดไปใช้บุญนั่นนั่นนั่น
เก็บนะเฮ้ย
สุกหุงอยู่บุญไปเลย
ถ่ายคลิปน้ำเก็บน้ำที่หมอนี่มีแต่ว่าอะไร
สิเก็บอยู่ยังไปบ่ได้มันอันน่ะ มะเขือเทศก็เต็มที่เนี่ย
อันดวงแล้วเป็นห้องคนครัวคนบ้านขันพี่น้องครัวคนบ้านขัน
หญ้ายังกว่าเช้าดวงหญ้านา
เนี่ยนา
คันเจ้าบ่จักข่อยพาเจ้าไปก็ได้บ่ข่อยสิไปเองข่อยก็ได้
เออเจ้าว่าบ่ เจ้าว่าไปเองเจ้าว่าบ่
พี่น้อง
เอองั้นแต่ละข่อยมาชวนข่อยเด้อกี้
เออในนั่นบ่
สมัยสิเก็บมักพริก
เก็บเอาแน่มาพริกน่ะไปใส่น่ะบ่ได้ว่าว่าซื้ออะไรเอ้า
เก็บเอาเฮ้ยบักพริกก็เอาหน่วยชุกมาน่ะ อัน
ใส่ตำมะละกอบ่
เราแถมให้อยู่ดอกว่าซั่นเรา
จักสิเก็บนะบ่จักแนวเก็บ
คันนั้น เพิ่นผัดสิไปเมืองหั่นนะ
ไปหากรนี่เขาก็เอาไปเฮือเพิ่นน่ะก็
เออเรามาให้ข่อยอยู่ได้กี่เอ้ยเราก็แบ่งให้ข่อยไปกินคือกันมะเขือมะเขีย หญ้านาเอามาให้เพิ่นน่ะ
ยายผักเบรกไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เก็บพริกก่อนจ้า อุ้ยเหลื่อม บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศในวัดนะพี่น้องตอนนี้กำลังสิล้างถ้วย เพราะว่า พระเพิ่นกำลังสันเพลแล้วเนาะพี่น้อง กะทีมงานแม่ครัวแล้วก็ สุขุสุคนนี่แหละพี่น้องสวยกันล้างถ้วยล้างจานนะพี่น้องนี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ่ค่อย มื้อนี้บ่ทันได้มีคนเด้อพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ย
บ่ทันได้มีคนหลาย มื้ออื่นเนาะพี่น้องเป็นมื้อบุญมื้อแห่เด้อพี่น้อง เจบอน
ถ่ายคลิปบ่
เจบอนพี่น้องเอ้ย ทีมงานล้างถ้วยเฮา
สบายดีพี่น้อง คนเก่าคนเดิมคนงามคือเก่า
คนระเบียบ
ระเบียบ
ອັນເພິ່ນຈ່ອຍເພິ່ນຜອມລົງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຄຸນລະບຽບບາດນີ້
ໄປຜ່າຍົກເຄື່ອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຈ່ອຍ.
ໄປຜ່າຕັດມາເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ແຂງແຮງປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເພິ່ນກໍຍັງລົງມາ. ນ້ອງຂະມິ້ນຈ້າ.
ໝໍໄປໜີບເພິ່ນລະເດ້.
ຄຳໃດທີ່ບໍ່ສົມເນສົມຄວນກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ເຈໂບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ອ້າວ ຕາຍແລ້ວ
ສາວເວນີ
ແທ້ນະ.
ກຳລັງເວົ້າ ນ້ຳດຽວນະບໍ່ລະ
ກຳລັງເວົ້າເລື່ອງມ່ວນໆມັນໆ.
ມັນບໍ່ຊ້ຳທ້ອງ.
ແລ້ວມື້ອື່ນນີ້ສາວເມຊິຣີວິວໃນງານໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນ ແຕ່ກະຊິບໍ່ເຕັມທີ່ປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິມີສຽງເພງສຽງລຳ ສາວເມກໍບໍ່ກ້າຊິເອົາລົງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ວົງແສງດາວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ຈ້າງມາກໍຫຼາຍລ້ານເຕີບຈ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
20,000 ເຂົາເຈົ້າມາແລ້ວ ທຳຖ່າຍຄລິບນີ້ມາຜ່ອນ
ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜ່ອນນຳຂ້ອຍໜ່ອຍເດີ.
ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ໄມ້ ໄມ້
ບ້ານສີສະຫວ່າງ
ເອົາມາໂຊໜ່ອຍຊິ.
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ເອົາໄມ້ມາໂຊແດ່ ໄມ້ນັ້ນ ເອົາໄມ້ມາໂຊໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງດູ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພ ໂພດໂພ ໝາກໂມໝາກແຕງບໍ່ເຮີ້ຍ.
เธอจ่องฉันได้ เธอก็จ่องสิ แต่ยกเว้นขาข้างนี้นะ
ຄ່ອຍໆເດີ ຂ້ອຍແຮ່ງກະຖືກໝາກພິກຂ້ອຍອອກໄດ້
ເຮີ້ຍ ຢ່າເອົາຂຶ້ນສູງເລີຍເດີເຮີ້ຍ. ມື້ນີ້ສາວເມຊິໄດ້ຣີວິວໃນງານໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມື້ນີ້ຊົມບັນຍາກາດໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊົມບັນຍາກາດ ເພາະວ່າມີ FC ເພິ່ນຂໍມາວ່າຢາກຊົມບັນຍາກາດໃນງານເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຄົນຍັງບໍ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ແມ່ຄົວ ແລ້ວກະແມ່ຄົວທຳກັບເຂົ້າໃຫ້ແຂກຄົນທີ່ເພິ່ນທະຍອຍມາລະຄົນສອງຄົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະພະມາຈາກວຽງຈັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມື້ບຸນອີ່ຫຼີກໍຄືວັນທີ 6 ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວັນທີ 6 ວັນທີ 7 ນີ້ຕັກບາດ. ໂອ້ຍ
ເງິນນະນຳຂ້ອຍ ປານະຍັງບໍ່ມີ ປານັ້ນບໍ່ ຫ້າງບໍ່ມີປາ.
ຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກທຳບຸນ ສາຍບຸນທຸກຫຼາຍ ຫຼາຍໆຄົນເນາະ ສາຍບຸນທີ່ຢາກທຳບຸນ ກະຢາກທຳບຸນແລ້ວກະເຊີນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງບ້ານສາວເມເນາະ. ສ້າງສົມທົບທຶນສ້າງສາລາໂຮງທຳເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຂໍລຽນເຊີນໄດ້ ສາຍບຸນທຸກຄົນ ແລະ ທຸກໆຄົນ ຕ້ອງການຢາກສ້າງບຸນສ້າງກຸສົນນຳກັນ ກໍຂໍລຽນເຊີນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕິດຕໍ່ມາທາງສາວເມເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາລາໂຮງທຳທີ່ສ້າງບໍ່ທັນໄດ້ເສັດ. ມາເອົາຜັກພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກວ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊົມບັນຍາກາດຢູ່ທາງວັດ ແລ້ວກໍມາເອົາຜັກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຜັກໄວ້ໃຫ້ແຂກຄົນກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບອາຫານການກິນເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ມາຫຼາຍຄົນຢູ່ເດ້ ຫຼາຍຄົນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກກໍໄດ້ນະ. ໂອ້ຍ ມັນແກ່ໝົດແລ້ວເນາະ. ເອົາຜັກກະໂດນພີ່ນ້ອງจ๋າ ມີຫຼາຍໆຜັກຢູ່ທີ່ເຮົາຊິໄປເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ລໍເບິ່ງຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ. ຜັດແຫ້ງເຫັດ ພີ່ນ້ອງ ມາເອົາຜັກ ໄຂ່ມົດແດງກອງຈູນພູນ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ຢ່າເອົາຜັກອັນນີ້ຈັບ ປາດເອົາ
ພົດລີອະລໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ໂຕນັ້ນແຮງມີແຕ່ແມ່ເປ້ງ ມາເອົາໂຕນີ້ ນັ້ນໆ. ສອງຮັງ ຮັງໂຕໃນນັ້ນເດ້ ຮັງໂຕໃນນັ້ນເດ້ ໂອ້ຍ ໄປຈຸໃສ່.